สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่กันอีกแล้วนะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในอำเภอบางปะหัน จังหวัดอยุธยานี่เองนะครับ ก็สำหรับคาเฟ่นี้นะครับ ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมก็อยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับ แถว อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานี่เองนะครับ เดี๋ยวน้ากบจะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านด้วยกันนะครับผม ครับผมก็ตามมาเลยนะฮะ ครับสำหรับร้าน Rim Sia Cafe นะครับ ก็พิกัดหาไม่ยากนะครับ ก็อยู่ติดถนนสายเอเชียขาเข้ากทมนะครับผมก็ให้ดูตามป้ายนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผมนี่นะครับ คือ Rim Sia Cafe นี่เองนะครับ ก็ร้านประกอบไปด้วยอาคารสองหลังนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหลังแรกก่อนนะครับผม นี่นะครับ หลังแรกนะครับ ก็จะมีโลโก้ร้านนะครับ Rim Sia Cafe and Restaurant นะครับผม นี่นะครับ ตามเข้ามาเลยนะครับ ครับผมอันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ อาคารหลังแรกแล้วครับผม นี่นะครับ ก็ เป็นร้านมินิมอลคาเฟ่นะครับ มีโต๊ะนั่งเป็นโซฟานะครับผมแล้วก็โต๊ะบาร์ แล้วก็โต๊ะแบบมินิมอลนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์สั่งกาแฟนะครับผม มาดูรายการกาแฟกันดีกว่านะครับ นี่นะครับผมรายการเมนูของเครื่องดื่มต่างๆนะครับผม นอกจากเครื่องดื่มแล้วนะครับ ที่ร้านนี้ก็จะมีเมนูอาหารจานเดียวด้วยนะครับ นี่นะครับ ราคา ไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ราคาตามมาตรฐานร้านค้าทั่วไปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่คือเคาน์เตอร์สั่งอาหารเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ นอกจากอาหารเครื่องดื่มก็ยังมีเค้กหรือเบเกอรี่นะครับ ขนมหวานก็มีนะครับผม น้ำอัดลมก็มีนะครับ สำหรับโปรโมชั่นที่ร้านนะครับ Rim Sia Cafe นะครับ ก็ลดราคาเครื่องดื่มสิบบาทนะครับ เมื่อมีการกดไลค์เพจของ Rim Sia Cafe นะครับผม น้ากบก็กดไลค์กดติดตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมาดูอาคารถัดไปนะครับผม สำหรับอาคารนี้นะครับเป็นห้องรับแขกขนาดเล็กนะครับ เป็นห้องสำหรับเชื่อมต่อ กับอาคารใหม่อาคารถัดไปนะครับผม นี่นะฮะ โอเคมาดูอาคารนี้นะครับผม สำหรับอาคารนี้นะครับก็เป็นโต๊ะนั่ง เหมาะสำหรับทานอาหารนะครับผมเป็นห้องแอร์เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้โต๊ะแบบครอบครัวนะครับและอันนี้โต๊ะแบบสี่ท่านนะครับผม สำหรับห้องนี้นะครับเหมาะมารับประทานอาหารภายในห้อง โซนสองนะครับเป็นอาคารโซนแอร์โซนสองนะครับผม นี่นะครับ โอเคต่อไปนะครับจะพาไปดูบรรยากาศภายนอกกันบ้างนะครับผม ครับสำหรับด้านนอกของร้าน Rim Sia Cafe นะครับก็จะ ทำเป็นสวนหย่อมนะครับมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ จัดร้านได้สวยงามมากๆเลยนะครับ มาดูด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเป็นสนามหญ้าอีกเช่นกันนะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่ติดห้องน้ำฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศด้านนอกของร้าน Rim Sia Cafe นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็เป็น สนามหญ้าอีกเช่นกันนะครับนี่นะฮะ ตรงกลางก็จะมีน้ำพุนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับเหมาะสำหรับมาถ่ายรูปหน้าร้านนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนอาคารโซนสองนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสนามหญ้าสวนหย่อมอีกเช่นกันนะครับผม โอเคแวะมาได้เลยนะครับที่ Rim Sia Cafe บางปะหันจังหวัดอยุธยานี่เองนะครับ โอเคครับหลังจากนี้นะครับนักกบจะไปนั่งทานกาแฟแล้วก็จะถ่ายรูปภายในร้านให้เพื่อนๆชมกันนะครับผมตามมาเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับนักกบมาที่ร้าน Rim Sia Cafe นะครับอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ ก็เดี๋ยวนักกบมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่แอนค่ะ
พี่แอนนะครับประวัติความเป็นมาก่อนที่มาที่ไปจะสร้างร้าน Rim Sia Cafe นี่มีแรงบันดาลใจแบบไหนครับ
แรงบันดาลใจของพี่แอนเนี่ยพี่แอนมองเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพเป็นหลัก
เทรนเทรนใช่ค่ะเทรนในเรื่องของสุขภาพที่มีความประสงค์ที่จะให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามานะคะได้รับอะไร สิ่งที่ดีๆกลับไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องดื่มหรืออาหารพี่แอนจะเลือกวัตถุที่วัตถุดิบที่พรีเมียมทั้งหมด
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
ซึ่ง เมล็ดกาแฟนะครับก็สั่งมาจากจังหวัดเชียงรายด้วย
ใช่ค่ะเป็นโรงคั่วใหญ่ที่เชียงราย
เป็นโรงคั่วใหญ่
สัปดาห์ละห้ากิโลนะคะเพื่อที่เราจะไม่สต็อกไว้เยอะลูกค้าทานดื่มก็จะได้กลิ่นหอมๆค่ะ
น้ากบลองชิมดูแล้วนะครับ หอม กลมกล่อมเข้มมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยว แวะมาได้นะครับที่ Rim Sia Cafe เดี๋ยวให้น้องชื่ออะไรนะ
เจค่ะ
น้องเจนะครับฝากร้าน Rim Sia ด้วย ช่วยฝากกับ เอฟ ซี หน่อยครับ
ได้เลยก็ถ้าใครผ่านมาทางสายเอเชียนะคะทางเข้ากรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นร้านแบบว่าทรงไทยออก modern นะคะอยู่ริมริมสายเอเชียเลยนะคะก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยร้านนะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะคะแล้วก็จะมีอาหารเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ก็รายการอาหารต่างๆนะครับเป็นเมนูที่ไม่แพงเลยนะครับก็ราคา อยู่ที่ห้าสิบถึงไม่เกินหนึ่งร้อย ร้อยกว่านิดๆนะครับก็แวะมาได้เลยนะครับที่ Rim Sia Cafe อำเภอบางบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
มาแวะ Rim Sia เยอะๆนะคะ